การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล
การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ โรงเรียนบ้านว่านแกเจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่ ด้านที่หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง หนึ่งจุดหนึ่ง ความรู้ความเข้าใจต่อชาติบ้านเมือง นักเรียนโรงเรียนบ้านว่านแกเจริญปฏิบัติตนตามกติกา กฎระเบียบกฎหมายของครอบครัว ชุมชนและชาติบ้านเมือง แสดงออกตามวัฒนธรรมประเพณี และเข้าร่วมหรือมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม หนึ่งจุดสอง ยึดมั่นในศาสนา นักเรียนปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนาที่นับถือ เข้าร่วมหรือมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนา ด้วยความเต็มใจหรือศรัทธาและชักชวน โน้มน้าวให้ผู้อื่นปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนาที่นับถือ หนึ่งจุดสาม มั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ นักเรียนกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมที่แสดงถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ การแสดงถึงความรักและเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์ และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมเทิดทูนพระมหากษัตริย์ หนึ่งจุดสี่ มีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตน นักเรียนมีความตระหนักและมีพฤติกรรมในการเป็นผู้นำ มีความโอบอ้อมอารี และคำนึงถึงผลที่เกิดขึ้นต่อตนเองและผู้อื่น ด้านที่สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สองจุดหนึ่ง รู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดชอบ ชั่วดี นักเรียนโรงเรียนบ้านว่านแกเจริญ ปฏิบัติตนตามกติกากฎระเบียบ กฎหมายของครอบครัว ชุมชน และชาติบ้านเมือง รู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดชอบ ชั่วดีได้ ให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สองจุดสอง ปฏิบัติแต่สิ่งที่ชอบ สิ่งที่ดีงาม จัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนปฏิบัติตน ในการดำเนินชีวิตตามหลักคุณธรรมพื้นฐาน แปด ประการได้แก่ ขยันประหยัด มีวินัย สุขภาพสะอาด มีน้ำใจ มีจิตสาธารณะ และบำเพ็ญประโยชน์ที่เกิดประโยชน์ต่อสังคม สองจุดสาม ปฏิเสธสิ่งที่ผิดสิ่งที่ชั่ว จัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข ไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น ละเว้นพฤติกรรมที่ผิดในกามชู้สาว และละเว้นพฤติกรรมการทะเลาะวิวาท กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านสิ่งเสพติด กิจกรรมสร้างสรรค์ความสามัคคี เพื่อให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมกิจกรรมตามหลักสูตรสถานศึกษา สองจุดสี่ ช่วยสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง จัดกิจกรรมลูกเสือจิตอาสาเพื่อให้นักเรียนมีความตระหนัก และมีพฤติกรรมเป็นจิตอาสา มีจิตสาธารณะดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม ยกย่องเชิดชูแสดงความยินดีกับผู้อื่นด้วยความจริงใจ ด้านที่สาม มีงานทำมีอาชีพ สามจุดหนึ่ง การเลี้ยงดูลูกหลานในครอบครัวหรือการฝึกฝนอบรมในสถานศึกษา ต้องมุ่งให้เด็กและเยาวชนรักงานสู้งาน ทำจนงานสำเร็จเพื่อพัฒนาต่อยอดงานที่ตนเองทำได้ สามจุดสอง การฝึกฝนอบรมทั้งในหลักสูตรและนอกหลักสูตร ต้องมีจุดมุ่งหมายให้ผู้เรียนทำงานเป็นและมีงานทำในที่สุด โดยมีจุดมุ่งหมายให้ผู้เรียนทำงานเป็นจนสามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัว สามจุดสาม ต้องสนับสนุนผู้สำเร็จหลักสูตร มีอาชีพ มีงานทำจนสามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ เพื่อพัฒนาทักษะทางอาชีพให้สามารถทำเป็นอาชีพ และพัฒนางานที่ทำเพื่อต่อยอดอาชีพของตนเองได้ ด้านที่สี่ เป็นพลเมืองที่ดี สี่จุดหนึ่ง การเป็นพลเมืองดีเป็นหน้าที่ของทุกคน ส่งเสริมกิจกรรมให้นักเรียนแสดงความเคารพด้วยการไหว้ เก็บสิ่งของเข้าที่ให้เรียบร้อยหลังจากเล่น เชื่อฟังพ่อแม่ การตรงต่อเวลาการปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนสังคม และประเทศชาติ สี่จุดสอง ครอบครัว สถานศึกษา และสถานประกอบการต้องส่งเสริมให้ทุกคนมีโอกาสทำหน้าที่เป็นพลเมืองดี การรู้จักการเข้าแถวตามลำดับก่อนหลัง การเป็นผู้นำผู้ตาม รู้จักสิทธิหน้าที่ของตนเอง และเคารพสิทธิของผู้อื่น ไม่หยิบเอาสิ่งของผู้อื่นมาเป็นของตนเอง การให้เกียรติซึ่งกันและกัน ชมเชยข้อดี และยอมรับข้อจำกัดของตนเอง และผู้อื่นได้อย่างเหมาะสม สี่จุดสาม จิตอาสา จัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนเป็นพลเมืองดี รู้ในบทบาทหน้าที่ของการเป็นพลเมืองดี ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนได้ลงมือทำเพื่อชุมชน บ้านเมืองของตนเอง เข้าร่วมชุมชนในการจัดกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานอาสาสมัคร งานบำเพ็ญประโยชน์ โดยนักเรียนทุกคนทำด้วยความสมัครใจ